ก็สวัสดีนะครับ ผมนายแนนนะครับผม มาวันนี้มาเสนอตัว ACOM นะครับผม ก็ จะมี 2 สีนะครับ สีดำ และสีแดงนะครับผม จะเป็น ACOM มีจอนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว ACOM นะครับ ที่มีตัวโอเมกามอนนะครับ เดินอยู่นะครับผม เมื่อเปิดเครื่องเดี๋ยวลองนะครับ เปิดเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียบปึ๊บนะครับ ก็เป็น ตัว ACOM นะครับ จะสามารถต่อได้ทั้ง 2 ขั้วและ 3 ขั้วนะครับ ถ้าเป็น 3 ขั้วจะเป็นเครื่องมินิอย่างนี้นะครับ ที่มาต่อนะครับผม 2 ขั้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วตัว ACOM จะมีปุ่ม Reset อยู่ในนี้นะครับ สามารถใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ในการ Reset ได้นะครับ ถ้ามีการค้าง ถ้า Reset ก็จะเหมือนถอดสาย USB เสียบใหม่ครับก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ โอเค ส่วน DMC Battle นะครับผมก็เหมือนกันนะครับ เปิดมาทีแรกนะครับ ก็ จะขึ้น ACOM Loading แล้วก็เป็นหน้านี้นะครับ เมื่อมีการมือ ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน1นะครับผม เมื่อมีการ Battle เนี่ย ตัวเวอร์ชันจะเป็นการ Random ต่อไปนะครับเราก็จะบอกว่าเวอร์ชันอะไรนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวลองเริ่มใช้งานดูนะครับ ตัวแล้วตัว ACOM 2 ตัวนี้นะครับ สามารถจะแฟลชเฟิร์มแวร์สลับได้นะครับ จะใช้เป็น ACOM หรือจะใช้เป็น DMC Battle ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นตัวนี้จะเปลี่ยนตัว Digimon เป็นตัวอื่นก็แฟลชได้นะครับ เดี๋ยวผมทำไฟล์ไว้ให้นะครับผม น่าจะมีให้เลือกสัก 5 ตัวนะครับผม แล้วก็ถ้าใครต้องการจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็เสนอมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ตัวสไปซ์เนี่ยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองใช้ ACOM ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อเข้ากับตัวแท็บเล็ตนะครับ ก็ใน ACOM นะครับ ก็ที่จะใช้กันในปัจจุบันนะครับ ก็ จะมีประมาณ World Client แล้วก็ ACOM วิกฤตนะครับ ACOM วิกฤตก็จะใช้ไว้สำหรับ ปลดไข่เนาะต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน เดี๋ยวลองเข้าเป็นเล่น World นะครับ โอเคจัดหน้าจอนิดนึงนะครับ ขอเสียงผืด background นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเสียบเข้าเลยนะครับ จึง แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กดที่ไอคอนตัวที่เป็นรูป Arduino นะครับ จึง อันนี้ตอบตกลงนะครับ มันจะขอเข้าใช้งานตัว ACOM นะครับ ตัวเครื่อง กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะใช้เป็นเครื่อง DMX 1แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ summon บอลก่อนนะครับ การ summon นะครับ ก็เลือกเป็นตัวเวอร์ชันของตัวเครื่องนะครับ ปังโอ้พอดีเลยนะครับ โอเค summon ตอน summon ให้กดตัวปุ่มกลางด้วยนะครับแล้วตัวดิจิมอนเราจะลงไปนะครับ โอเคเดี๋ยวลองต่อสู้ดูนะครับ ลองดูนะครับ โฟกัส ถ้ากดต่อสู้นะครับตัว ACOM เราจะเปลี่ยนหน้าจอเป็น Ready นะครับ Ready ปุ๊บเรากด Alter โอเค เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จนะครับตัว ACOM จะเปลี่ยนมาเป็นไฟนะครับจะเป็น ตัวดิจิมอนก็จะมีการปล่อยพลังหนึ่งรอบนะครับแล้วก็กลับมาเป็นหน้าจอหลักเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวลองต่อสู้เดี๋ยวลอง summon ตัว ดิจิมอนมินินะครับ ไม่ได้กินข้าวนะครับ โอเคเราจะ summon ตัวมินิก็ต้องเลือกเป็นตัว ผมเป็นมินิ X Loss นะครับ อยู่ไหนนะอ๋อนี่ครับ X Loss Mini จึง โอเคเชื่อมต่อเลยจึง มายังอ้าวหลุด นี่นะฮะ อ๋อต้องกดปุ่มกลางนะครับลืมกดปุ่มกลาง โอเคมาแล้วนะครับ X Loss Mini ไหนลองต่อสู้ดิ หน้าเดิมเลย ตัวมินิไม่ขึ้นนะครับตัว แต่ต่อสู้ได้แน่นอนนะครับ หลุด ต่อสู้ โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ต่อสู้กันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้กับตัวเครื่องพวกนี้นะฮะใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้ World มันมีเวอร์ชันใหม่ครับลองสลับมาเป็น ลองต่อสู้รอบนึง มาแล้ว แล้วนะครับ Ready โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกติเนาะก็เดี๋ยวถ้าใครซื้อไปก็ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อผมมานะครับ โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นตัว ACOM มิ ตัว DMC Battle นะครับผม เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองตัว Battle มานะครับ มันก็จะได้ทั้ง Battle ทั้ง Showcase นะครับผม เดี๋ยว Battle เวอร์ชัน1นะครับ ตัวเครื่องเป็นเวอร์ชัน2นะ กดปุ่มกลาง โอเคครับ ตัว เวอร์ชันของการ Battle มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวบนเป็นเวอร์ชันนะครับ ตัวล่างเป็นตัว sprite ของตัว พลังที่ปล่อยมาจากฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งจะเป็นฝั่ง โอเค ชนะนะครับ เมื่อกี้ผมเอาเวอร์ชัน2 Battle เวอร์ชัน1นะครับ ก็จะได้background ของเวอร์ชัน1เข้ามานะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะ ถ้าไม่ต้องการให้มัน random นะครับ ต้องใช้คู่กับตัว ACOM Wiki นะครับผม เข้าไปเลยนะครับ จึง เข้ามาแล้วนะครับผม ตอบตกลงนะครับผม ก็ ส่วนของตัว DMC ตัวนี้ ที่อัปเดตมานะครับ ยังใช้งานไม่ได้เนาะ มันเป็นของเครื่องที่เป็น ตัว Wi-Fi Python นะครับ หรือ Pico อะไรเงี้ย กับ Wi-Fi ACOM Wi-Fi นะครับผม ก็เดี๋ยวแต่ผมทำโค้ดไว้ให้นะครับ ก็คือเวลาจะเลือก เวอร์ชันนะครับ ให้พิมพ์ไปเลยนะครับ ต้องการเวอร์ชัน1ก็เลือก1นะครับ แล้วก็กด send นะครับ send ไปไหนปุ่ม send ตรงนี้นะกดเวอร์ชัน1ปึ๊บ ถ้า ACOM มันรับข้อมูลนะครับ จะขึ้นว่าเวอร์ชัน1 chill นะครับตัวเด็กนะครับผม ถ้าจะเป็นเวอร์ชัน2ก็พิมพ์คำว่า2เลข2ไปนะครับ กด send ตัว ACOM ก็จะเปลี่ยนเวอร์ชันไปนะครับตรงนี้ก็จะขึ้น get command ด้วยนะครับ ประมาณ 1 2 เนาะ แต่ถ้าจะ Jogress นะครับผม สมมุติผมใช้เวอร์ชัน2 อยู่ ผมจะ Jogress เวอร์ชัน1 ผมก็ต้องการเลือกเวอร์ชัน1นะครับ แล้วก็ต้องพิมพ์คำว่า J ตัวใหญ่ไว้ด้วยนะครับ 1J เนาะ เลือก send นะครับ โอเค ถ้า command ถูกต้องนะครับ จะขึ้นเป็น ตัวเวอร์ชัน1 มานะครับ ตัว Jogress เวอร์ชัน1นะครับ เดี๋ยวลอง battle Jogress ดูนะครับ ตัว X ข้างหลังเห็นไหมฮะ เราต้องพยายามกดปุ่มกลางให้ทันตัว X นะครับ เพื่อจะ battle นะครับ X ขึ้นปึ๊บกดปั๊บนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะเรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อสู้ โอเค Jogress กันแล้วนะครับ จึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจัก เรียบร้อยนะครับ ต่อไปถ้าต้องการเป็น Jogress หัวกับเวอร์ชัน2นะครับ ใช่ไหมเวอร์ชัน1นะครับ จะ Jogress เวอร์ชัน2ก็เกิดกด 2 แล้วก็ J นะครับ ตัวใหญ่ ก็จะขึ้น get command มานะครับ แล้วก็บอกชื่อตัว Digimon ด้วยนะครับ แล้วก็พยายามกดให้ทันตัว X นะครับผม ตอน Battle นะครับผม เรียบร้อยครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ACOM 2 เครื่องนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ล็อตนี้ ก็มีไม่เยอะนะครับผมก็ลองดูข่าวๆเดี๋ยวผมลอง เสนอมาให้ดูนะครับ โอเค เอ้ย ต่อไปลืมเลยนะครับ วิธีการ อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผม ใช้โปรแกรม นะครับ ตัวนี้นะครับผม ที่ขึ้นอยู่นะครับ อันนี้คือเชื่อมต่ออยู่กับโปรแกรมเนาะ เดี๋ยวผมลองครับจะอัปเดตเปลี่ยนเป็น DMC แล้วกันนะครับ วิธีคือนะครับ เลือกพอร์ต COM นะครับ ให้ถูกต้องกับตัว ACOM เรานะครับ แล้วก็ ตัว Advanced นะครับ เลือกตรงนี้เลือก SPI Mode นะครับ ให้เป็น DOUT นะครับ แต่ธรรมดามันจะเลือกอยู่แล้วล่ะครับ แต่ก็กลับมาดูหน่อยแล้วกันว่าแท็บ Advanced เนี่ยมันเลือกถูกหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ config นะครับ ตัวนี้แหละที่เราจะเลือกไฟล์ไปเลือกไฟล์ firmware นะครับ ก็คือกดรูปฟันเฟืองนะครับ แล้วโปรแกรมจะเด้งหน้าตาให้เลือก ACOM ให้เลือกไฟล์ firmware ขึ้นมานะครับ ซึ่งทางลูกค้าไม่เห็นเนาะเดี๋ยวต้องลองไปกดเองดูนะครับ ตัวเฟิร์มแวร์ก็จะมีเยอะนะครับ ที่ผมเลือกทำไว้ให้เดี๋ยวผมเลือกเป็นตัว DMC นะครับ ที่เป็น punching นะครับเลือกมาปุ๊บมันก็จะเป็นขึ้นว่า path ไฟล์เราอยู่ที่ไหนนะครับ ชื่อไฟล์อะไรนี่ผมเลือกไฟล์นี้มานะครับ แล้วก็กดไปที่หน้าแรก operate นะครับหรือกด flash เลยนะครับ จึงแป๊บหนึ่งนะฮะ ACOM เราก็จะรีเซ็ตแป๊บหนึ่งทำการแฟลชเรียบร้อยนะฮะแล้วก็กำลังทำการแฟลชจืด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 ก็ระหว่างนี้อย่าไปกดรีเซ็ตมันนะครับ อย่าถอดสายด้วยนะครับ ถ้าถอดไปเดี๋ยว ACOM จะมีปัญหานะครับผมเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกข้างล่างนะครับผม ตัว ACOM ก็ไปนะครับ เดี๋ยวลองกดรีเซ็ตดูนะฮะจึงมาแล้วครับ DMC Battle นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวลองแฟลชกลับมาเป็นตัว Omegamon ACOM ใหม่นะครับเลือกไฟล์เลือก config ผมก็จะเลือกไฟล์ตัวเป็น Omegamon เข้ามาเดี๋ยวเลือกเป็นลองเป็น Agumon แล้วกันนะครับ ก็จะมีไฟล์ชื่อ dmcom Agumon นะครับ เลือกไปแฟลชเลยอีกรอบนึง ถ้าไม่อยากกดรีเซ็ตเมื่อกี้นะครับ ที่จะเสียบไปก็กดถอดสายออกแล้วเสียบใหม่นะครับผมก็ได้เหมือนกันรอแป๊บหนึ่งนะครับตัวเครื่องจะเป็นงานพิมพ์3มิตินะครับผมก็เป็นเส้นนะฮะแล้วก็มีสอดไส้สีนะครับ สีแดงกับสีดำถ้าเป็นสีแดงก็เป็นเอาสอดไส้สีดำสีแดง ถ้าต้องการสีอื่นนะครับ ติดต่อหลังไมค์ได้นะครับ ก็มีเส้นสีอยู่หลายเส้นหลายสีเหมือนกันนะครับเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะให้เปลี่ยนถอดลองสอดสายดูจื้อแล้วก็เสียบใหม่นะครับโอเคโหลดปั๊บ อาคูมอนมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ค่อยสวยนะครับ ตัวอาคูมอน มันจะเป็นอาคูมอนตัวน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะทำเป็นตัวร่าง S Animate ให้นะครับ โอเค ตัวบนก็จะมีเป็นตัวหลอดไฟนะครับ ให้มันเป็นหลอดไฟของบอร์ดแหละ แต่ส่องขึ้นมาบนเจาะรูให้ดูนะครับว่ามันมีการ โอเค งั้นวันนี้ก็ไว้แค่นี้กันครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการดูคลิปนะครับ Naynan นะครับผม ขอบคุณครับ